สำหรับ trick ตรงนี้นะครับนิดนึงครับก็คือเราต้องดูชำเลืองตามอง timing ของกองหลังด้วยว่ากองหลังเนี่ยจะเข้ามาใกล้ชิดกับตัวเราขนาดไหน ถ้าเกิด timing ไม่ดีนะครับจะทำให้กองหลังเนี่ยสกัดบอลไปได้ อี พี นี้อยู่กับตวงอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เราเอาใจผู้เล่นสาย Attack ผู้เล่นริมเส้นโดยเฉพาะนะครับจะมาสอน skill การหลอกกองหลังในสถานการณ์คับขัน skill จะเป็นอะไรนะครับ ตามมาครับ สำหรับ skill นี้นะครับก็คือการที่เราเป็นผู้เล่นริมเส้นอยู่แล้วเนี่ยเราจะโดนบีบพื้นที่ไปยังพื้นที่ที่แคบ จะยกตัวอย่างง่ายๆ คือบริเวณมุมธงก็ได้นะครับ ผู้เล่น ริมเส้นโดยเฉพาะเนี่ยก็อาจจะเอาท่านี้ skill นี้ไปใช้ได้นะครับ โดยการที่จะเป็น skill การเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันนะครับ โดย skill นี้ก็คือการเอาบอลขึ้น แล้วตวัดบอลข้ามหัวกองหลังไปนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆครับเป็นการเอาบอลขึ้นนะครับ โดยการที่เอาเท้าข้างที่เนี่ยตบ ลูกฟุตบอลด้วยความแรงนิดนึงนะครับ บอลจะได้ลอยขึ้นกลางอากาศ และเราก็ใช้เท้าข้างที่เราถนัดเนี่ย ยกบอลงัดบอลข้ามหัวกองหลังไป เพื่อหลุดจากสถานการณ์คับขันตรงจุดนั้นสำหรับ trick ตรงนี้นะครับนิดนึงครับก็คือเราต้องดูชำเลืองตามอง timing ของกองหลังด้วยว่ากองหลังเนี่ยจะเข้ามาใกล้ชิดกับตัวเราขนาดไหน เราต้องมีจังหวะหรือว่า timing ที่เหมาะสมในการที่จะงัดบอลขึ้นแล้วตวัด บอลข้ามหัวกองหลังไป ถ้าเกิด timing ไม่ดีนะครับ ก็ จะทำให้กองหลังเนี่ยสกัดบอลไปได้ หรือว่าบอลอาจจะติดหัว หรือว่าบอลไม่สูง พอที่จะข้ามหัวกองหลังไปได้ ยังไงฝาก skill นี้เป็นอีก skill หนึ่งที่ใช้ในสถานการณ์จริงครับ ลองไปฝึกกันดูครับ สำหรับ The Skill อี พี นี้นะครับ ก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันสำหรับท่านี้ เชื่อว่าการฝึกฝนท่านี้จะหลุดจากสถานการณ์คับขันจากกองหลังได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับผู้เล่นสาย Attack หรือสายริมเส้นโดยเฉพาะนะครับ สำหรับการถ่ายทำในวันนี้ครับ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆครับ The Southern Coffee by Number five นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้รายการ The Skill ไว้ด้วย ยังไงฝากติดตามรายการ The Skill และพบกับตวงใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ